สามอุปนิสัยนะคะที่จะช่วยต้านสมองเสื่อม ต้านอัลไซเมอร์ ในวัยทองวัยเมโนพอสเป็นรีวิวจากงานวิจัยชิ้นนี้นะคะ บุคลิกภาพที่ หนึ่ง openness มีนิสัยอยากรู้อยากเห็น ชอบฟัง อยากเห็น อยากดู อยากรู้อยากได้ยินคนโดนด่าว่าสาระแนบ้างเสือกบ้างสอดรู้สอดเห็น แต่จะบอกให้ฟังว่านี่คืออุปนิสัยที่จะกระตุ้นการทำงานของสมองอยู่ตลอดเวลานะขวนขวายหาความรู้ได้รู้แล้วมันอิ่มเอม เติมเต็มได้ความรู้มากขึ้นนะก็คือเปิดรับสิ่งใหม่ๆ ที่เข้ามาในชีวิตอยู่เสมอนะสมองฝ่อช้าแล้วก็มีอายุที่ยืนยาวนะคะบุคลิกภาพที่สองกันบ้างแบบเปิดเผยนะเป็น extrovert ชอบพบปะผู้คนค่ะ ชอบเล่าเล่าสู่กันฟังเวลาที่อยู่ในสังคมหรือมีความสุขแล้วก็ไม่หมดแรงคนกลุ่มนี้ชอบสังสรรค์ชอบเข้าสังคมเนี่ยเป็นอุปนิสัยหรือบุคลิกภาพที่เป็นภูมิคุ้มกันของสมองเสื่อมอัลไซเมอร์ได้ด้วยเช่นกันนะคะ มาดูข้อต่อไปค่ะ อารมณ์มั่นคง มองโลกในแง่ดีนะ ถ้ามันมองดีไม่ได้ก็ช่างมึงช่างมันจำไว้เลยนะสามข้อนี้ห่างไกลจากอัลไซเมอร์ค่ะ